ขายอยู่ตลาดตอนนี้ตัวผู้ตัวแม่ คู่ละเท่าไหร่คู่ละ30คู่ละ50 บาท
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพ้อกับรายการหนุ่มน้อยฝอยอีสานครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้เฮาก็สิไม่เบิ่งการหาแมงตับเต่าแล้วก็ หาแมงดานานะครับการหาแมงดานากับแมงตับเต่าเนี่ยมันก็ มีวิธีการหาบ่ยากครับถือหวิงยางลงทง แล้วก็หาในหม่องที่มันมีน้ำเอาเจาะเอ๊ะแจ๊ะหาไปได้เบิดเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ
บาทมันจะสองตัวสามตัว
นี่ครับสอนมาแล้วก็เป็นจังซี่แหละครับพ่อพี่น้องครับ เอามือซ้าวหานี่มึงดูได้หยังแน่ไม่ใหญ่นี่เปิด ขึ้นมาปั๊บ อ้าวเฮ็ดหยังเนี่ยครับโอ้ก็เริ่มได้แล้วอันนี้แมงตับเต่าเด้พี่น้องแมงตับเต่านี่มีแมงดาตัวนึงหวาน แมงดา สัตว์บอกโอ้นี่คือแมงดาตัวแรกนี่แมงดาหน้าครับสิเป็นตัวผู้คือตัวแม่นี่ บ่รู้เด้อ นี่แมงดาครับ นี่แมงดาคู่ครับตัวผู้กับตัวแม่ อันนี้แมงดาคู่โอ้ยตำแก้วนี่หอมห้วยห้วยเหมือนนี้ครับพ่อพี่น้องครับ นี่ตัวสดๆเลยนี่ อันนี้รักสามเสาพ่อพี่น้องรักสามเสา <laughs> แมงดาสามตัวนี่ อยู่น้ำกันสามคนเอาว่ากันไป เอามานี่มาเป็นครอบครัวครับสุดนี่มาอีก5ตัวพ่อพี่น้องมาเป็นครอบครัวครับแมงดาหน้านะครับ6 7ตัว คักขนาดครับ เอาไปตำแก้วก็แซ่บเอาไปจี้ก็กินได้ครับ ไข่มันนี่แห้งแซ่บด้วยไข่มันนี่ไข่มันสิหอมห้วยๆอยู่น้ำใบเขาเฮาครับวิธีการหาก็บ่ยากครับพีเบิ่งน้ำไตเฟี้ยงไตน้ำมองเอาเจาะแอะแจ๊ะครับเอาวิงซอน คูดไปคูดมาครับเศร้าไปแต่ว่าระวังนิดนึงครับบางทีมันก็สิมีสิ่งที่บ่คาดฝันก็คืองูน้อยและไอ้อีปิง <laughs> อันนี้ก็บ่แน่บ่นอนแต่ว่าหม่องนี้น่าสิบ่มีครับเบิ่งแล้วเพราะว่าน้ำมันบ่หลายปานใดนะครับ หาเบิ่งแล้วก็เมื่อยครับเมื่อยแอแล่แล้ว มานั่งอ้างกันเด้ ได้มาแล้วมาอ้างกันเด้เจ้าได้หลายบ่ ข่อยได้หลายคือข่อยว่าเพียของข่อยเพียว่าแน่ส่วนแม่ใหญ่นี่ก็ว่าน่ะมัดใส่อย่างดีย่านหมู่เห็นเด้โอ้ยเอามาเบิ่งดูแม่ใหญ่ได้หลายส่ำใดเปิดออกมาอวดมาอ้างหมู่ด้วยนี่ เปิดมาเสี่ยงไว้อย่างดีย่านหมู่ลักพ่อแม่พี่น้องมึงดูพุ่นน่ะเพิ่นอัดฝาไว้บาดนี้สิเปิดออกมาเปิดก็บ่ออกบาดนี้เอาเปิดจังได๋บาดเอาออกแล้วโอ้ยเบิ่งดูว่าน่ะเอามาเทร่วมกันดูว่าผลงานของเพิ่นครับโอ้ยพุ่นน่ะ แมงตับเต่าแตกสวดสวดอยู่บัดนี้พี่น้อง พุ่นน่ะแมวนี่แมงตับเต่า แมวนี่โอ้พุ่นน่ะแมงตับเต่าครับพี่น้องปีกมันสิแข็งๆเด้แล้วก็แมงดานี่เอาไปออมเอาไปเฮ็ดกินได้หลายแนวตำแจ่วแมงตับเต่าครับ โชว์ผลงานหน่อยสิครับเบิ่งผลงานของเรา ว่าเมื่อท่านเบิดนะครับพี่น้องมีอีกขวดนึงเอาลงไปขวด นี่ครับผลงานของมือนี่ครับของวิถีไทบ้านของเฮาครับ บ่ธรรมดาครับผม บ่นะไตหยาบหยาบหยาบอยู่แมงตับเต่าเว้ย ลองมึงเสร็จแล้วครับเล่นกับไผบ่เล่นมาเล่นกับ ทีมล่า <laughs> หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับนี่อ่ะครับ พ่วนนะครับบ่ธรรมดาครับผลงานของมื้อนี้โอ้ยแมงตับเต่าไตหยาบหยาบครับแมงดาก็มี หอมห่วยๆล่ะครับตำแจ่วโอ้ย บอกมาแล้วน้ำลายไหลโอ้ยพูดนะครับ เฮ็ดหยังกินแน่ๆล่ะพี่น้องคอมเมนต์บอกกันได้เด้อครับคอมเมนต์บอกกันแน่แมงดากับแมงตับเต่าเนี่ยมันเฮ็ดหยังกินแน่ๆเนี่ยคอมเมนต์บอกกันมาเด้อครับ ครับผม
ตกตัวละประมาณ25 บาท ถ้าตัวผู้นี่ว่ามัน งามๆใหญ่ๆก็ตัวละ30พุ่นนะครับ
คู่เท่าไหร่หรอคู่ละ25คู่ละ 50 คู่ละ50มันบ่ได้นี่
อืม
เขาซื้อมาได้ตลาด
ครับนี่แหละครับนี่ก็เป็นวิถีอีสานบ้านเฮาครับผมพ่อพี่น้องครับ หาอยู่หากินนะครับตามธรรมชาติตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับบ่อึดแนวอยู่แนวกินครับ เป็นไงล่ะแม่ได้หลายไปล่ะพ่อไปบ่ทันพ่อดอกเอาอีกจักหน่อยก่อนวันนี้นะ เอาอีกจักหน่อยก่อนเอาหาต่อแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผมสวัสดีครับ